เพื่อนๆอยากจะปรับค่าพารามิเตอร์พวกนี้นะครับให้เป็นค่าอื่นๆนะครับ ก็สามารถปรับได้ตามใจเลยนะครับ พวกพารามิเตอร์พวกนี้ครับ Tacho Map ที พี เอส แบตพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเอาเข้าเอาออกปรับเปลี่ยนเอาตัวนั้นมาเปลี่ยนสลับกันได้ตามใจเพื่อนๆเลยนะครับ วิธีการปรับก็คือเราจะกดปุ่มข้างบนกับตรงกลางค้างไว้นะครับ อ่าโอเคเห็นไหมมันก็จะเข้ามาหน้า Setting นะครับ เพื่อนๆกดปุ่มขึ้นลงนะครับ เพื่อเลือกว่าจะแก้ point ไหนนะครับ อันนี้ผมเลือก Tacho แล้วกัน แล้วผมก็กด Enter เข้าไป พอเลือก Tacho เสร็จมันจะมา point ที่ Tacho นะครับ เพื่อนๆกดปุ่มขึ้นลงนะครับ เพื่อหาพารามิเตอร์ที่เพื่อนๆอยากได้นะฮะ อันนี้ผมเอา Speed เข้ามาแทน Tacho แล้วกันนะครับ แล้วก็ Enter มามันจะเข้ามาที่ Bar Max แล้วก็ Bar Min นะครับ Bar Min แล้วก็ Bar Max ตรงนี้เป็นช่วงที่เราใช้โฟกัสนะครับ ตัวหนังสือที่มันหลุดจากช่วงโฟกัสตรงนี้มันจะกลายเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ช่วงที่ใช้ในการ alarm นะครับ แต่ตัวหนังสือมันแค่เปลี่ยนเป็นตัวสีแดงเฉยๆนะครับ แสดงว่ามันหลุดจากช่วงที่เราโฟกัสไปเท่านั้นนะฮะ ทีนี้ถ้าเราอยากปรับก็ปรับขึ้นปรับลงตามใจชอบครับ ถ้าเราไม่ปรับก็ใช้ค่า default จากโรงงานก็ได้ครับ โอเค ผมโอเคที่เลขนี้แล้วนะฮะ ทีนี้ผมก็จะออกละ กดปุ่มตรงกลางค้างไว้ครับ มันให้เราเซฟกด yes นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะบูตนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะฮะ เนี่ยฮะ ค่าตรงกลางจากที่เคยเป็น Tacho เนี่ยก็กลายเป็น speed แล้วนะฮะ ก็เพื่อนๆสามารถปรับแต่งได้ทั้งหมดนะครับ เนี่ยฮะ ทุกหน้านะครับที่มีค่าพารามิเตอร์เนี่ยฮะ ทุกหน้าของ สมาร์ทเกจ ของ F1Dracing นะครับ สามารถปรับแต่งเอาเข้าเอาออก ปรับค่า bar min bar max ได้อย่างตามใจเพื่อนๆเลยนะครับ โอเค ท่านใดสนใจ สมาร์ทเกจ ก็ทักมาที่เพจ F1Dracing ได้เลยนะครับ